มาพี่น้อง มากินข้าวกับตำบักหุ่งนะผม ครับส้มตำตำบักหุ่ง ครับ แดดร้อนๆ เบื่อปิ้งปลาครับ แต่ว่ากินมือจับกว่า ครับ ผักหาบ่ทัน ส้มตำ ตำบักหุ่งครับผม ตำเองกับมือ หลังจากที่ไปหาหมิ่มมาไปหาผึ้งมาพี่น้อง เลยขึ้นอยากแดดร้อนๆจะเป็นบายๆ ครับ มีปลาอยู่ครับแต่ว่า ปิ้งบ่ทัน <laughs> หิวโพดพี่น้อง นะครับผม ผมคงครับกินดอยๆครับผม ครับ พี่น้อง ของหวานของนี่ครับผม นี่นะครับ ลืมบอกไปนะครับ แล้วจะวัดตัวกันนะครับผม นี่ครับผม กับของหวานครับผม ของหวานผมครับ นี่ครับลังอาหารนะครับ ของหวานครับนี่ ครับ น้ำเต็มเปี้ยเลยพี่น้อง นะครับ ของหวานนะครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับจานนะครับพี่น้องนี่ครับง่ายบ่หน่อยครับ จานใบสำเนียนะครับพี่น้อง เต็มจานพอดี <laughs> ของหวานนะครับผม เอาไปสักก่อนกินทางอาหารนะครับผม ของหวานนะครับผม นี่พี่น้อง อายุกระตากับมีนะครับผมเดี๋ยวให้มึงโอ้โหพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับอยู่กระตากับมีเด้อ นี่ครับอยู่กระตายังหั่งไงพี่น้อง มันน้ำเต็มเปี้ยเลยครับวันนี้ได้สองหั่ง ครับผมนี่ครับ ผ้าตัวนี้ครับบ่เป็นผ้าท่องเที่ยวพี่น้องเป็นผ้าตับโปกเวลาได้ครับโปกปั๊บนี่พี่น้อง ปั๊บไว้กันนั่นกันพี่น้องกันฉี่ฝุ่นกัน แมงวันพี่น้อง กันต่างๆพี่น้อง นะครับ กันต่างๆกันแล้วกัน ปลาขาวกับมีอยู่ครับแต่บะปิ่งมาท่าน ครับดูง่ายจริงง่ายพี่น้อง กินในสิ่งที่เขามี อะไรบ่มีครับ บ่ต้องถามหาหรือนะครับ อันนี้มีแต่ว่าเขาเห็นบ่ทัน ก็จะกินมื้อหน้านะครับมื้อหน้าต่อไป นะครับ มื้อนี้กินพอมันมีแล้วก่อน นะครับ ปลาก็มีพี่น้องผักก็มีแต่ไปเก็บบ่ทัน <laughs> หิวแห้งครับผม นี่ครับ มื้อนี้สองห้างพี่น้อง สองห้างสองรัง ทางไงพอประมาณพี่น้อง ห้างละ100บ่แพง นะครับ ก็เดี๋ยวเอามาได้ก็ได้ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเบือนตาบบ่เทิงต้นไม้พุ่น ครับเสียงเลยพี่น้อง บ่ได้ง่ายปานใดแต่ว่าก็ใจมัก นะครับใจมักใจรัก พี่น้องสูงมาได้ก็ขึ้นนะเพิ่นว่าเนาะกับใจประสงค์แล้วเมืองแก้วก็ดันฮอดพี่น้อง ใจประสงค์สร้างนะครับ <coughs> กลางป่ากะว่าบ้านนั่นมันใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า นะครับคือจังกล้วยบักเล่เฒ่าหากยังบ่ถึงดิน ไปเวิ้นไปเวิ้นมาฮอดบ่มีเกลือจำพะนะ สั่งว่า นะครับผม ครับ นี่พี่น้อง ทางนี้ผมว่านักโอ้พี่น้องแม่เห็นบ่ครับนี่ครับ แม่ยังไต่ลืมลืมอยู่ครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับดูครับดูครับ แม่ยังไต่ลืมลืมอยู่พี่น้องครับมันนี่สองห้างนะครับผม ไอ้สองห้างสองรัง นะครับนี่ครับ สองห้างสองรังพี่น้องอุ้ย นะครับผม ครับเอากล้องมานี่ละ พี่น้องมานี่ครับผม
อ่อนไปใช้ไหลอ่อนไหม
นี่ครับ
อ่อนเลย
ของแท้แน่นอนครับ 100% นะครับ 100% พี่น้อง
กี่ว่าจะให้หวีละบัดทุกแล้วเราก็พ่อหวีเอง
อ้าว อาจารย์ผู้ใหญ่บ้านกลับมาป่ะครับนี่ครับของหวานพี่น้องมาอีกแล้วครับผู้ใหญ่บ้านนี่ครับผม ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่น้อยอปอนี่
เอากล้วยมาฝากกล้วยมาฝาก
นะครับโอ้ขอบคุณครับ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 โอ้ขอบคุณ
กล้วยโคกหนองหน้าน้ำท่วมไปหามิมบ่
ครับผม
โอ้
นะครับมีกำลังกินข้าวอยู่นี่
ย หวานทอกล้วยบ่เนาะมิมนี่เนาะ
บ่หวานทอกกล้วยดึกนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนี่แหละครับสำหรับกล้วยน้องหน้าโคกน้องหน้าโมเดลเพิ่น
เออโคกหนองหน้า
นะครับขอบคุณหลายๆเด้อให้ผู้ใหญ่บ้านเด้อฮะ
เดี๋ยวแนว
ครับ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 ขอบคุณหลายๆเอาให้อยู่ดีมีแห้งกันแล้วกันเด้อ ผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่สมจิต ผู้ใหญ่บ้านบ้านผมนี่แหละพี่น้องเพิ่นเอากล้วยมาส่ง เพิ่นเอากล้วยน้องหน้าโมเดลพี่น้อง ตัวเงาก็เกิดพี่น้องอ่ะเรื่องกล้วยเรื่องมีมพี่น้องมื้อนี้ โอ้บ่ถือว่าเป็นเบาหวานตื้มบ่ครับ บ่ตอนซื้อพี่น้อง กินไม่ได้หลายคำดอก เทั้งเบาหวานเทั้งความดัน อันจะว่าไปหานี่ก็เพราะว่า ครับใจมันมักพี่น้องใจมันมักใจมันรักครับใจมันรัก นะครับ ใจมันรัก ก็บ้านแหละพี่น้อง ใจประสงค์สั่งกลางป่าก็ว่าบ้าน ให้มันจิตที่ข้าน กลางบ้านก็ว่าดง เพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าพี่น้อง หิวมากไม่แต่แนวเสียบเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าแม่ไม้เนาะนั่นก็ <laughs> เพิ่นว่าแม่ไม้น้ำต้มผัก ก็ว่าหวานบ่ โดนไปน้ำตาลก็ว่าขม เรื่องปกติพี่น้อง ธรรมดา นะครับ โอ้พี่น้อง ก็จะกินมั้งครับผม น้ำปลาแดกสิริพรมาตามซื้อพี่น้องเนาะ ก็จะได้เพิ่นจักหน่อย เนาะ ให้เพิ่นจ้างผมโฆษณา <laughs> ให้เพิ่นเปิดมาพอโอ้ เพราะงั้นนี่โฆษณาให้จนนะครับ กดติดตามแล้วกันนะกดถูกใจแล้วกันนะเสียว่า นะครับ ขอน้ำปลาแดกคน นะครับ พี่น้องครับแซ่บหลาย อย่างนะครับกินนะครับเขาก็ตะบงใส่บักกรอบพี่น้องหูดีตัวนะครับ แบบสุดท้ายครับกินเปลือกมะกอกพี่น้องนี่ครับกินเปลือกมะกอกเปลือกมะกอกกินหลงจังกินน้ำพี่น้องหวานแห้งพี่น้องหูดีนะครับผม ครับหลาย เอาเลี่ยมือ นะครับผม นะครับ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ไม่ครับ แม่ก็เหลี่ยมๆอยู่นี่ พี่น้อง มาครับมากินนะผม สนใจพี่น้อง อยู่นี่200 ข้างละ100พี่น้องบ่แพงดอก ก็จะหาไม่ได้ เนาะก็ต้นไม้ตามตาเป็นโอ้ยเดี๋ยวตะมวดตัวโกทำสา <laughs> งานสามันพลอยพี่น้องระวังดีครับเด้อ นะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดตลอดเวลา น้อง ก็เลยครับคุณเจ้า กินข้าวนี่ครับผม ก็เกิดขึ้นกันครับ นี่พี่น้อง ในประกอบพี่น้อง บ่จะเป็นครับยาอมโดยเด็ดขาดในประกอบนึงครับลูกชิ้นนึงพี่น้อง อายุจะซื้อเขาเป็นประกอบซื้อแล้วโอมลงไปลงคอพี่น้องมีโอกาส ติดคอนะครับหายใจบ่ออกติดหลอดลมเสียชีวิตตาย เฮ้อ น้องครับ ชอบไหน ชอบไปเด้อ เจ้าใด ก็จะไปเจ็บพี่น้อง มาพักเกษตรกับพ่อมีครับ ครับพักเกษตรแล้วก็ ใบทุนพี่น้องรับทุนนะครับพี่น้องฮักโป๊ะ ใช่ไหม ไม่ครับแม่ไตลืมอยู่ ของหวาน ของหวานผู้เฒ่าบ่แม่นครับพี่น้องของหวานทุกคนนะครับผม ของหวานทุกคน บ่เกี่ยวกับผู้เฒ่าโดยตรง เด็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีกระเทยก็กินได้ <laughs> แม่ลูกเต้าละอ่อนกินได้เมื่อพี่น้อง บ่เรียกเพื่อนเรียกไว้ กินได้ทุกคน นะครับ เจ้าว่าครับเจ้าว่าครับกินหลายบ่ได้พี่น้อง เบาหวานจะขึ้นยัง เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับ นี่พี่น้อง ผักว่ามี กล้วยพี่น้อง กล้วยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาฝาก นะครับผม ไปมาฝาก โอ้ พี่น้องอยู่หรออยู่หรอ เจ็บ นะครับผม ขอบคุณ FC ของหมอกบอลเด้อครับขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุก คนเนาะหน่อยเป็นอาจารย์พ่าน ผึ่งหลวงนะครับคนล่าผึ่งคนเลี้ยงผึ่งพี่น้องของหมอกบอล คนล่าเหล็กในพี่น้อง กลุ่มนะครับ ฮักสุวรรณกลุ่มฮักเรกกลุ่มเมฆาสุวรรณภูมิกับกลุ่มแจ้งข่าวพลทรายกลุ่ม วิถีสารพี่น้อง กลุ่มนักร้องทุกกลุ่มเนาะพี่น้องหลายกลุ่ม ทั้งหมด72กลุ่มพี่น้อง ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน กลุ่ม บรรลุพยอมเพื่อข่าวสาร เนาะกลุ่ม จิตเก่าเมืองทุ่งวิทยากลุ่มราชหนองเมฆกลุ่มบ้านริปวดพี่น้องวัดพรุงปริยัตินะครับหลายกลุ่มหลายหม่องหลายบอนก็แล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนพี่น้อง จำไม่ได้ไปไหนอาจจะเป็นในโทรศัพท์จึงจำได้พี่น้องเพราะว่า70กว่ากลุ่ม กลุ่มนักร้องเกือบทุกกลุ่มพี่น้อง ว่าจะเป็นนะครับท่านอาจารย์ รุ่งโรจน์เพชรธงชัยพี่น้อง <coughs> นี่อากาศจะไปกินอยู่นะครับจะไปเยี่ยม เขียงเนื้อเพิ่นอยู่เป็นครับพี่น้อง พุทธวัตรเพิ่นว่าอยู่แปะสนามบินไปนะ สิไปเมืองเชียงบินอยู่ <laughs> พี่น้อง เอาสิครับหาเงินเติมน้ำมันก่อน ก็บอกแล้วนะครับจากนี้ไปบ้านผมนี่กับประมาณ60-70 กิโลพี่น้องประมาณ70-80 โลครับเต็มที่เนาะ บ่ไกลครับบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล ครับ ว่าอยู่เพราะว่าอยู่จังหวัดเดียวกัน พี่น้อง อยู่ไกลจากอาจารย์เงยหน้าย่านนะพี่น้อง อยู่หนองบัวลำพู นะครับ โทรไปหาเพิ่นอยู่ เพิ่นว่ามาเล่นน้ำเนี้ยนะครับผมกับว่า อาจารย์ แวะมาแถวโพนทรายกับมาหาผมในเด้อนะครับโทรมาหาผมก่อนนะครับ อาจารย์มาตั้งแต่โพนทรายมากับแถวสุวรรณโทรมาหาผมเนี่ย นะครับ ถือเป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ผมมี ความรู้มีบริหารต่างๆในด้านศิลป์ในด้านนะครับ ศาสตร์ในด้านศิลป์พี่น้องการแสดง และประสบการณ์ นะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวจะได้ประกอบ แบบไหนครับผม พี่น้องเลย อ่ะ ผม ขออยากกันไปล้างมือไปหนึ่งก่อน นะพี่น้องมาสิครับ ตบท้ายด้วยของหวานจังหน่อย เยี่ยมนะครับผมกินหลายไม่ค่อยได้นะครับ เป็นเบาหวานพี่น้อง ทุกคนเป็นเบาหวานพี่น้องครับบ่กินเลย ก็ไปบ่ได้นะครับถ้ากินเยอะ น้ำตาลก็ขึ้นอู้ หลายอย่างหลายแนวครับผมกินอย่างละน้อยพี่น้องกินอย่างละน้อยสองหน่วยก็พอ นะครับไม่กินหลาย นี่ครับผม นี่ครับ นะผมนะ ที่วัดตัวกันพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนนี่พี่น้องไอ้หัวน้ำครับ กับกล้วยนะครับ กินกล้วยพี่น้องกับกล้วยหน่วยหนึ่งกับพ่อซะก่อน แล้วกินหลายแห้ง นะครับ กล้วยผู้ใหญ่บ้านเพิ่น กล้วยท่านผู้ใหญ่สมจิตอุ่นน้ำเที่ยงเพิ่นนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านผมนี่นะครับหมู่8ครับนนพยอมหมู่8ศรีสว่างพุทธาร้อยเอ็ดเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ นี่ครับ กล้วยหอมไหมกล้วยหอม ครับ ของเสียบ นี่พี่น้อง เห็นว่ากินเลยกับว่าได้นะครับต้องกิน ครับต้องกิน ครับเนี่ย ของเสียบเนี่ย พี่น้องครับผม เดือนหาพี่น้อง เดือนพฤศจิกา ครับ เดือนพฤศจิกานะครับจังน้อยนี่ครับพฤศจิกากับท่านว่าพี่น้องมีเริ่มหลายนะครับกำลังมีน้ำเต็ม นะครับย้ำนะครับ น้ำกำลังเต็ม พี่น้อง น้ำกำลังเต็ม ครับผม น้องเอ้ย ครับเอา นี่ครับ หัวนำเนี่ย พี่น้อง ขอกล้วยจักหน่วยเถอะ บ่อยู่ <laughs> สองหน่วยพี่น้องสองหน่วยสองหน่วย สองหน่วย นะครับบ่อยู่พี่น้องบ่อยู่ ครับ ครับ นี่นะครับผม ลองไปพอเลยครับ ไปพอมีห้างหนึ่งครับบอกซื่อๆครับ เอาไปท่านใดเพราะอะไรครับเพราะว่ามันอยู่สูงห้างใหญ่ครับต้องใช้ <coughs> บันไดไปขึ้นนะครับเพื่อขึ้นไปผมก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับต้องมีคนไปถ่ายวิดีโอให้เพราะมันอยู่สูงนะครับถึงประมาณจัก6-7 เมตรพี่น้องต้น ว่า สูงพี่น้องต้นว่าสูง ต้นลูกว่า นะครับ สูงแล้วก็ มันต้องมีผู้ไปช่วยเหลือพี่น้องมันต้องมีคนไปช่วยเหลือ ในการเอา <laughs> พอกับอยู่แล้วครับกล้วย ครับ พอกล้วย ลองครับ จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ครับ เอาจักหน่อยครับผมผมมาหลายครับผมเขา แล้วนะครับผมไม่กินเยอะนะครับผมไม่กินเยอะนะ ผมกินบ่หลายครับผมกินหน่อยๆกินบ่หลายครับ กินหลายบ่ได้พี่น้อง เบาหวานจะขึ้น มันสิเหมือดไว้ ครับผม ครับ ของแท้ครับแน่นอนครับผม ของแท้แน่นอน 100% พี่น้องนะ ขอทำพี่น้องเนาะขอบคุณในพี่ผมกบอลขอบคุณ ครับอาจารย์ทุกอาจารย์ขอบคุณพี่น้องทุกใครทุกใครอยู่ในประเทศไทยกันแล้วกันเด้อนะครับ คลิปผมดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผม ครับ ผม ของแท้ครับ แน่นอนครับผม 100% นะครับผม ครับผมนะครับ 100% ผม อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวย นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ